บทเรียนนี้เราจะมาสอนสร้างหัวดับเพลิงนะครับ ลำดับแรกคือกดไปที่เครื่องหมายแว่นขยายนะครับ เพื่อ ซูมอินบริเวณที่ปลายเส้นท่อเพื่อสร้างหัวดับเพลิงนะครับ เมื่อเราซูมอินมาในบริเวณที่เราต้องการแล้วนะครับ เลือกเมนูสร้างหัวดับเพลิงบนแผนที่ครับนำเมาส์มาคลิกบริเวณที่เราปลายของเส้นท่อนะครับ เพื่อสร้างหัวดับเพลิงบนแผนที่นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จะปรากฏตารางแบบฟอร์มข้อมูลให้ใส่นะครับ เราเลือกขนาดของหัวดับเพลิงนะครับ สภาพใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์เก็บไฟล์ภาพถ่ายนะครับ เราจำเป็นจะต้องถ่ายรูปหัวดับเพลิง แล้วนำมาคัดลอกวางไว้ในไดรฟ์ D นะครับ โฟลเดอร์ GIS-PWA โฟลเดอร์ Picture แล้วก็โฟลเดอร์ FIRE HYDRANT ไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ แล้วเราก็เลือกอภาพถ่ายของหัวดับเพลิงที่เราถ่ายมาไว้นะครับ กดเลือกแล้วกด Open ครับผม เมื่ออทำการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็กรอกข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ กดคำว่าเพิ่มครับ จะมีหัวดับเพลิงเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหัวนะครับ ในบริเวณที่เราลงข้อมูล